โอ้โห ดูหุ่นใหญ่คันนี้ เนี่ยสุดยอดมากครับตรงนี้ คือถนนเขา กำลังทำอยู่แล้วนะ ก็คงเป็นหลุมเป็นบ่อ มันสุดยอด แต่ก็น้ำก็ลงแล้ว นี่มันจะลุยอย่างเงี้ยโอ้ย <laughs> คาราเบียนชอบมากไอ้จ่าทอมชอบมากครับ ถูกดีไซน์มาเพื่อการนี้ มันมาก ไม่รู้รถคันนั้น ย้ายไปหรือยัง เมสโต้เหรอ น่าสนใจนะฮุนไดคันนี้ ลุยมาก อุโมงค์นี้สุดยอด อันนี้ตั้งนานแล้วค่ะ อันเนี้ยคือจอดทิ้งไว้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วม มันก็ขยับไปเรื่อยเนี่ย โดนคลื่นซัดไปเรื่อยๆ โอ้โอ้ สุดยอดไปเลย นะเราจะไปเหมือนตอนที่ตอนเช้าเรามานะครับ เราจะไปทางนี้
เราไม่ต้องไปเข้าเลนโน้นเหรอ
เดี๋ยวเราจะไม่มีที่ปีนไง
เราวิ่งสวนเอา
คนเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เรือนะครับ <laughs> นี่อู่เอเชีย มันมาแล้วนี่กลับกันมาตีมปองกันอยู่ น้ำลึกครับ เด็กๆดูนกสิดูนกและแอ่นสิลูก บินเลี่ยๆไปก็เอาอันนี้ให้มันกิน กากหมู
โอ้ยเลี้ยวตรงนู้นดิอันนี้มันยังเป็นบึงอยู่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกแล้ว
อะไรไม่ใช่คืออะไร อ๋อตามไฟอะเหรอ
ไม่จำเลยเวลามาคุณแม่ กากหมูค่ะ นี่ดู นี่ครับเข้ามาขนาดนี้ ยาที่ทหารอ๋อคนละด้านไม่ได้มา อย่าทอมเกิดมาลุย สุดยอด เหลือจ่าทอมเท่านั้นแหละครับ จ่าทอมสุดยอดเห็นไหมล่ะ นี่จ้าเปล่ากันนี้